คือแบบนี้ไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันไม่มีทางเหิมเกริมเราได้ถ้าไม่มีคนของเรา ช่วยมัน
อืม
เพราะมันไม่ใช่คนฉลาดอ่ะมันไม่เคยเรียนหนังสือมัน
อืม
ปล้นเข้ามาตำแหน่ง
เออ
ใช่ไหมแล้วมันก็ปกครองราษฎรแบบกดหัวใครไม่ฟังก็จับติดคุกหรือไม่ก็ฆ่าทิ้ง
อืม อืม
แล้วคนอย่างฮุนเซนเนี่ย <coughs> มันอยู่ในอำนาจมา40 ปี
อืม
แล้วมันสร้างความเดือดร้อนให้คนทั้งโลกตอนนี้ เพราะมึงเป็นเจ้าพ่อสแกมเมอร์
<chuckles>
<coughs> มึงค้ามนุษย์มึงฟอกเงิน
ครับ
คราวนี้ไอ้เนี่ยถือว่าเป็นภัยคุกคามของประเทศไทยเพราะมันอยู่ติดกับเรา
อืม เออ
คนอย่างฮุนเซนนะผมบอกให้ ไอ้คนสไตล์แบบนี้กำพืชมันมาแบบนี้นะ ต่อยก่อนเจรจาที่หลัง
โอ้โฮ
แล้วหมัดกับตีนสองอย่าง
<chuckles>
เพราะมันไม่ใช่ผู้ดี
เออ
อะไรอ่ะมันเป็นโจรเขมรแดง
ครับ
มันยังกล้าฆ่าคนเขมร3 ล้านคนแล้วมันก็ขึ้นมาครองอำนาจ
อืม อืมอืมอืม
นะแล้วมันก็ทำประเทศมันไม่รู้จะเป็นการปกครองระบอบอะไร
อืม
จะแบบฮิตเลอร์ก็ไม่ใช่
ครับ
นะจะแบบเลนินก็ไม่ใช่
ครับ
แม่งเป็นระบอบฮุนเซน
เออ
คิดดูแม่งตลกมากฝ่ายค้านมันอ่ะจะต้องไปค้านนอกประเทศ
เออ